สวัสดีครับ พามาชมรถเกี่ยวข้าวรถตีดินของวรพจน์การช่างครับ ตู้แอร์รุ่นใหม่ คันนี้ติดเบดำอืมรอรอจัด น่าจะจะมีอู่เดียวนะครับที่ทำท่อสไตล์แบบนี้ ไดครับ
ซึ่งมีการ
สวยมากครับ
สังขารนรกชั้นที่สามห่างไกลจากลานคุณตามหานรกลงไปภาย
ใช้ตัวเดิมของแมงป่องครับ
นี้มี
เอามาชมคันนี้กันหน่อย เข้ามากันสองคันครับ โอ้ยดูครับ ใช้มอเตอร์โคเก้าศูนย์สายพานเส้นใหญ่ครับคู่สายพานสามเส้น ตัวนี้อะไรครับเนี่ยใช้ control ตัวเดียว แต่ว่ามีสองแกน โยกบน ดันไปหน้าไปหลัง โอ้แจ๋วเลยอะ หล่อจัด ใครสนใจรถตีดินรถเกี่ยวข้าวของวรพจน์การช่างก็ติดต่อมาได้ครับ ผมก็มารีวิวให้ชมประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นรถตีดินคันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทางอู่นะครับ หน้าหน้าใหม่ตู้แอร์ใหม่ครับ หรือว่าอยากได้รุ่นเก่าก็ได้นะ รุ่นเก่าก็จะเป็นแบบรถเกี่ยวข้าวครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ